สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ทุกคนนะครับ ในส่วนของวันนี้นะครับ เราจะพูดถึงแบบฝึกหัด สองจุดเก้า เรื่องการหารนะครับ <coughs> จะมีด้วยกัน หก ข้อในส่วนของแบบฝึกหัด สองจุดเก้า หน้าที่ เจ็ดสิบแปด นะครับ หน้าที่ เจ็ดสิบแปด โดยนะครับ การหารในวันนี้จะเป็นการหารในลักษณะของ อ่า เดี๋ยวกูขอเขียนนะ การหารในวันนี้จะเป็นการหารในลักษณะของการหารทศนิยมนะครับ ก็คือทศนิยมนะครับ หารด้วย หารด้วยจำนวนนับนะครับ จะเป็นการหารทศนิยมนะครับ หารด้วยจำนวนนับ วิธีการหารหรือหลักการหารนะครับ ถ้าเราได้เรียนตอนป สี่ นะครับ หลักการหารก็จะคือว่าหารทีละตัว แค่นั้นเอง หลักการหารคือหารทีละตัวนะครับ ถ้าหารไม่ได้ก็เลื่อนไป ก่อนเลื่อนอย่าลืมใส่ศูนย์ให้เรียบร้อย แค่นั้นเองนะครับ คำชี้แจงนะครับ คำชี้แจงก็บอกว่าแสดงวิธีหาผลหารนะครับ คุณครูจะทำให้ดูในส่วนของข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่หนึ่ง ข้อที่หก แล้วก็ข้อที่ ข้อที่ไหนดี ข้อที่หนึ่ง ข้อที่หก นะครับ แล้วก็ข้อที่สองอ่ะ ข้อที่สี่ แสดงว่าข้อที่สามกับข้อที่ห้า นักเรียนต้องไปทำเองนะครับ ข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่ายังไง เขาบอกว่า สองจุดสี่ หารด้วยสามนะครับ อ่า สองจุดสี่ หารด้วยสามนะครับ อ่ะ เราก็ต้องตั้งหารยาวใช่ไหม ขอเปลี่ยนปากกานิดนึง สองจุดสี่ นะครับ สองจุดสี่ หารด้วยเครื่องหมายหารเป็นไง จำได้ไหมครับ เครื่องหมายหารแบบนี้ นี่เครื่องหมายหาร หารด้วย <coughs> สาม โอเคไหมครับ ขั้นตอนแรกหารทีละตัวครับ สามไปหารสองได้ไหม ไม่ได้ ตัวตั้งต้องมากกว่าตัวหาร ถ้าหารไม่ได้นะครับ เราก็ใส่ศูนย์นะครับ ใส่ศูนย์แล้วเลื่อนมาสองตำแหน่ง ก่อนที่จะเลื่อนมามันต้องผ่านจุดถูกไหม นี่ ผ่านจุดเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เราก็ต้องใส่จุดข้างบนด้วย นี่ ผ่านจุดต้องใส่จุดข้างบนนะครับ อ่า แล้วก็เลื่อนมานะครับ ให้เรียบร้อย เป็นเท่าไหร่ครับ เป็น ยี่สิบสี่ ถูกไหมครับ เป็น ยี่สิบสี่ นะ มองให้เป็น ยี่สิบสี่ นะ ไม่ใช่มองให้เป็น สองจุดสี่ นะครับ เพราะว่าจุดเราใส่ข้างบนแล้วนะครับ แสดงว่าจุดข้างล่างเนี่ยตัดทิ้งไปเลยนะครับ ตัดทิ้งไปเลย เป็น ยี่สิบสี่ สามไปหาร ยี่สิบสี่ ครับ สามหาร ยี่สิบสี่ สามคูณอะไรได้ ยี่สิบสี่ อ่า สาม แปด ยี่สิบสี่ ครับ อ่า แสดงว่า สามหาร ยี่สิบสี่ ได้ แปด นะครับ แปดคูณสามได้ ยี่สิบสี่ อ่า ก็ใส่ ยี่สิบสี่ ลงไปนะครับ จากนั้นก็ลบกันให้เรียบร้อยนะครับ โอเค อ่า ลบกันได้เท่าไหร่ ยี่สิบสี่ ลบ ยี่สิบสี่ ได้ ได้ศูนย์นะครับ ได้ศูนย์ ศูนย์ตัวนี้คืออะไร ศูนย์ตัวนี้คือเศษนะครับ ศูนย์ตัวนี้คือเศษ อ่า ลองตรวจคำตอบนิดนึงนะครับ ตรวจคำตอบ เอาไม่ต้องตรวจก็ได้ ตอบเลยก็ได้ อ่า ตอบนะครับ สองจุดสี่ หารด้วยสาม คำตอบก็คือ ศูนย์จุดแปด นะครับ คำตอบอยู่ข้างบนนะ การหารยาวอ่ะ นี่คำตอบอยู่นี่ คำตอบคือ ศูนย์จุดแปด นะครับ โอเค เรียบร้อยแล้ว ขอไฮไลท์ไว้นิดนึงนะครับ โอเค คำตอบคือ ศูนย์จุดแปด <coughs> คำตอบที่เราตอบเนี่ยมันถูกไม่ถูก ดูจากการตรวจคำตอบแบบนี้นะครับ อ่า ครูจะสอนวิธีการตรวจคำตอบ ตรวจคำตอบนะครับ การตรวจคำตอบนะครับ อ่า การหารจะมีความสัมพันธ์ตัวนี้ครับเกิดขึ้น อันนี้ย้ำเลยนะ ตัวตั้งของตัวหารนะครับ ตัวตั้ง เท่ากับ เท่ากับตัวหาร อ่า ตัวหาร คูณด้วยผลหาร แล้วบวกด้วย ด้วยเศษ นี่คือความสัมพันธ์ของการหารนะครับ ตัวตั้งเท่ากับตัวหารคูณผลหารแล้วบวกด้วยเศษนะครับ อ่ะ ลองตรวจคำตอบดู ตัวตั้งของเราคือ สองจุดสี่ นะครับ เท่ากับตัวหารของเราคือ สาม คูณผลหารคือ ศูนย์จุดแปด นะครับ แล้วบวกด้วยเศษก็คือ ศูนย์ สองจุดสี่ เท่ากับ สาม ไปคูณ แปด ได้ ได้เท่าไหร่ครับ ได้ ยี่สิบสี่ ทศนิยมกี่ตำแหน่งเนี่ย หนึ่งตำแหน่งถูกไหม หนึ่งตำแหน่ง ก็แสดงว่าหลังจุดมีหนึ่งตัว โอเคไหม อ่า บวกด้วยศูนย์ก็มีค่าเท่าเท่าเดิม ขวามือนะครับ ขวามือ เท่ากับซ้ายมือ ถ้าขวาเท่ากับซ้ายแสดงว่าคำตอบที่ได้ถูกต้องครับ นี่คำตอบที่ได้ถูกต้องนะครับ ก็คือ ศูนย์จุดแปด นี่คือการตรวจคำตอบนะครับ ดูความสัมพันธ์ของตัวตั้ง เท่ากับตัวหารคูณผลหาร แล้วก็บวกด้วยเศษ อ่ะ มาดูข้อที่สองครับ เมนหลักของเราข้อที่สองนะครับ อ่า อ่านโจทย์นิดนึง ห้าจุดเก้าสอง หารด้วยแปดนะครับ ห้าจุดเก้าสอง คือตัวตั้ง ถูกไหมครับ อ่า เดี๋ยวครูขอเขียนหน่อยนะ อ่า ห้าจุดเก้าสอง หารด้วยแปดครับ ขั้นตอนแรก แปด ไปหารตัวแรกก่อน แปด ไปหารห้าครับ หารตัวแรก แปด หารห้าได้ไหม ไม่ได้ ตัวตั้งจะต้องมากกว่าตัวหาร ห้า มันน้อยกว่าเขา นะครับ หารไม่ได้ หารไม่ได้ เราต้องเลื่อนมาสองตัว ก่อนเลื่อนอย่าลืมใส่ใส่ศูนย์ที่ห้านะครับ ที่บนข้างบนเลขห้านะครับ จากนั้นก็เลื่อนนะครับ กำลังเลื่อนอยู่ กำลังเลื่อนอยู่ แต่เจอศูนย์ อย่าลืมใส่จุดข้างบนเลยนะครับ ใส่จุดให้ศูนย์อยู่ข้างบนเลยนะครับ ผ่านจุดใส่จุดนะครับ ให้เรียบร้อย เพราะฉะนั้นจุดตัวนี้หายไปครับ ตัดออกนะครับ จากนั้นก็เลื่อนมาเรื่อยๆ จนถึงเลขเก้านะครับ โอเค เป็นห้าสิบเก้า แปด ไปหารห้าสิบเก้าครับ หารได้ไหม หารได้ เพราะว่าตัวตั้งมากกว่าตัวหารแล้ว หารได้ อ่ะ แปด หารห้าสิบเก้า เราก็หาตัวใกล้เคียงครับ แปด คูณอะไร ใกล้เคียงกับห้าสิบเก้า แปด แปด มันได้หกสิบสี่ ถูกไหม มันเลยแน่เลย ไม่ได้ แปด แปด หกสิบสี่ ไม่ได้ มันเลย อ่ะ ลองแปด เจ็ด ดู แปด เจ็ด ห้าสิบหก เฮ้ย ไม่เลย ใกล้เคียงด้วย ถูกไหม ลดลงมาตัวหนึ่งเป็นเจ็ด ไม่เลยใกล้เคียงด้วย แสดงว่า อ่า แปด ไปหารห้าสิบเก้า ได้เจ็ดครับ เจ็ด แปด ห้าสิบหก อ่า ใส่ห้าสิบหกลงไป ลบกันได้ <coughs> ลบกันได้สามครับ ได้สาม โอเคเนาะ จากนั้นชักสองลงมาครับ อ่า ชักสองลงมา ต่อไปครับ แปด หารสามสิบสองครับ แปด หารสามสิบสอง ได้ ได้สี่ครับ ก็คือสี่คูณสามได้สามสิบสองพอดีนะครับ เป็นสี่คูณสามได้ เออ สี่ สี่คูณแปดได้สามสิบสอง ขออภัยนะครับ ลบกันได้ ได้ศูนย์ครับ แปด หารสามสิบสอง ได้สี่ เพราะว่าสี่ แปด อ่า สี่คูณแปด ได้สามสิบสอง โอเคเนาะ พอมองให้เห็นภาพเรียบร้อยนะครับ อ่า ขอขีดเส้นใต้นะครับ ตัวศูนย์ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไร เรียกว่าเศษ คำตอบของเราอยู่ตรงไหน ตรงนี้โดนหัวนี่ หลักการง่ายๆนะครับ หารทีละตัว ผ่านจุดใส่จุดให้เรียบร้อยนะครับ โอเคโอเค เพราะฉะนั้นคำตอบของเราคือ อ่า คำตอบของเราคือ ศูนย์จุด เจ็ดสี่ มีเศษไหม มี มีเศษศูนย์ไง ส่วนมาก ส่วนมากเศษศูนย์เขาไม่ค่อยเขียนหรอกครับ โอเคเนาะ <coughs> โอเค ต่อไปนะครับ ข้อไหนต่อ ข้อต่อไปข้อที่สี่นะครับ ข้อที่สี่ <coughs> ข้อที่สี่เขาบอกว่า ยี่สิบเจ็ดจุดหกเก้า หารด้วย สิบสาม นะครับ ทีนี้ตัวหารไม่เป็นไปตามแม่สูตรคูณนะครับ เราก็ตั้งหารเหมือน ตั้งหารเหมือนเดิมนะ อ่า ตั้งหารเหมือนเดิมนะครับ ยี่สิบเจ็ด จุดหกเก้า นะครับ หารด้วย สิบสาม อ่ะ หารทีละตัวครับ สิบสาม ไปหารสองได้ไหม ไม่ได้ ถูกไหมครับ สิบสาม หารสองไม่ได้ เพราะว่าตัวตั้งมันน้อยกว่า ต่อไป สิบสาม ไปหารยี่สิบเจ็ดได้ไหม ได้ ตัวตั้งมากกว่าแล้ว สิบสาม เท่าไหร่ได้ยี่สิบเจ็ดครับ อ่ะ เราก็คูณแม่สูตรคูณ สิบสาม หนึ่ง เป็น สิบสาม สิบสาม สอง เป็น ยี่สิบหก สิบสาม คูณสาม ได้สามสิบเก้า โอ้ มันเลย แสดงว่าตัวนี้ใช้ไม่ได้ ตัวนี้ใช้ได้ เพราะว่าใกล้เคียงสุดแล้ว เพราะฉะนั้น สิบสาม ไปหาร ยี่สิบเจ็ด ได้สองครับ สองคูณสิบสาม ได้ยี่สิบหกไง ลบกันได้ <coughs> ลบกันได้อะไรครับ ได้หนึ่ง จากนั้นเราจะชักหกลงมาถูกไหม นี่เราจะชักหกลงมา แต่ว่าก่อนชักหกเห็นไหมเนี่ย อะไรเนี่ย จุด ถูกไหมครับ จุด ก่อนที่จะชักหก เราผ่านเครื่องหมายจุดก่อนใช่ไหม ผ่านจุดต้องใส่จุดนะครับ นี่ใส่ข้างบนเลย เพราะฉะนั้นจุดตรงนี้ตัดออกไป โอเคนะครับ ผ่านจุดใส่จุดก่อน แล้วค่อยชักหกลงมานะครับ จากนั้น สิบสาม ไปหารสิบหกได้ไหม ได้นะครับ เพราะว่าสิบหกมันเป็นไงครับ มันมากกว่าสิบสามนะครับ สิบสามคูณอะไรใกล้เคียงสิบหกครับ สิบสามไปหารสิบหก สิบสามคูณอะไรใกล้เคียงสิบหก สิบสามคูณหนึ่งไงครับ ใกล้เคียง เพราะว่าสิบสามคูณสองมันได้ยี่สิบหกมันเลยแน่นอนใช้ไม่ได้ อ่า แสดงว่า สิบสามไปหารสิบหกได้ ได้หนึ่ง นะครับ หนึ่งคูณสิบสามก็ได้สิบสาม อ่า จากนั้นลบกันครับ หกลบสามได้สองครับ หนึ่งลบ เอ้ย หกลบสามได้สาม ขออภัย หนึ่งลบหนึ่งได้ ได้ศูนย์นะครับ ศูนย์ที่อยู่ข้างหน้าเขาไม่เขียน จากนั้นทำไงครับ ชักเก้าลงมาครับ ชักเก้าลงมา อ่า ชักเก้าลงมาให้เรียบร้อยนะครับ <coughs> ต่อไปเราจะหาร สิบสาม ไปหาร สามสิบเก้า ครับ มีความหมายว่า สิบสาม คูณอะไรได้ สามสิบเก้า นี่ไง สิบสาม คูณอะไร สิบสาม คูณอะไรครับ สิบสาม คูณสาม ได้ สามสิบเก้า แสดงว่า สิบสาม ไปหาร สามสิบเก้า ได้สามครับ อ่า สาม ไปคูณ สิบสาม ได้ สามสิบเก้า นะครับ ลบกันได้ศูนย์ โอเค เรียบร้อยแล้ว อ่ะ ขอตอบข้างล่างนี้นะ ไม่พอ คำตอบของเราคือเท่าไหร่ครับ นี่ สองจุดอะไร สองจุดหนึ่งสาม ครับ คำตอบของเราคือ สองจุดหนึ่งสาม คำตอบของเราคือ สองจุดหนึ่งสาม โอเค เรียบร้อยแล้วครับ <coughs> อ่ะ ต่อไปข้อสุดท้ายนะครับ ข้อสุดท้ายข้อที่หก คุณครูจะทำให้ดูนะ ข้อที่หก เดี๋ยวขอลบ กระดาษทดออกก่อน พร้อมเนาะ ข้อที่หก ข้อสุดท้าย เดี๋ยวขอดื่มน้ำนิดนึงนะครับ <coughs> เจ็บคอ อ่ะ ข้อที่หกนะครับ เขาบอกว่า สี่สิบห้าจุดศูนย์ห้า หารด้วย สิบเจ็ด ถูกไหมครับ อ่ะ เราเขียนโจทย์ก่อน สี่สิบห้า จุดศูนย์ห้า หารด้วย หารด้วยอะไรนะ หารด้วยเจ็ด เฮ้ย หารด้วยสิบเจ็ด ขออภัย สิบเจ็ด มันไม่มีในแม่สูตรคูณถูกไหม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องสุ่มแล้วล่ะ กระดาษทดอยู่ไหน โอเค เอากระดาษทดออกมานะครับ ข้อที่หก นี่กระดาษทดใหญ่หน่อยนะครับ <coughs> ขั้นตอนแรกเหมือนเดิม หารทีละตัวนะครับ สิบเจ็ด ไปหารสี่ได้ไหม ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ก็เติมศูนย์ ทำไมไม่ได้ ตัวตั้งต้องเนาะ เอ่อ ต้อง ต้องมากกว่าตัวหารนะครับ ไม่ได้เราใส่ศูนย์แล้วก็เลื่อนมา เป็นสี่สิบห้าครับ เลื่อนมาเป็นสี่สิบห้า สิบเจ็ดหารสี่สิบห้าได้ไหมครับ เอาตัวใกล้เคียงหน่อยเร็ว สิบเจ็ด ใกล้เคียงคูณอะไรใกล้เคียงสี่สิบห้า สิบเจ็ดไปหารสี่สิบห้าก็คือสิบเจ็ดคูณอะไรใกล้เคียงสี่สิบห้า สิบเจ็ดคูณสอง อ่า สิบเจ็ดคูณสองดูดิ สองไปคูณเจ็ดได้สิบสี่ใส่สี่ทดหนึ่งนะครับ สองไปคูณหนึ่งได้สองบวกตัวทดอีกหนึ่งเป็นสามนะครับ ลองสิบเจ็ด สามดูดิ สิบเจ็ดคูณสามนะครับ สามคูณเจ็ดได้ยี่สิบเอ็ดใส่หนึ่งทดสอง สามคูณหนึ่งได้ ได้สามบวกตัวทดอีกสองเป็นห้า ห้าสิบเอ็ดมันเลย แสดงว่าใกล้เคียงสุดก็คือ สามสิบสี่นะครับ สิบเจ็ดหารสี่สิบห้าได้สองนะครับ เพราะว่าสิบเจ็ดคูณสองได้ สามสิบสี่ ใกล้เคียงสุดแล้ว ใกล้เคียงสี่สิบห้าสุดแล้ว ลบกันได้เท่าไหร่ครับ ได้สิบเอ็ด <coughs> จากนั้น สิบเจ็ด ไปหารสิบเอ็ดครับ ได้ไหม ไม่ได้ ถูกไหมครับ ไม่ได้ เราต้องชักศูนย์ตัวนี้ลงมา แต่ว่าก่อนชักเห็นจุดไหม เห็นใช่ไหม ก่อนที่เราจะชัก ก่อนที่จะถึงศูนย์มันต้องมีจุดใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นผ่านจุดอย่าลืมใส่จุดครับ นี่ใส่ข้างบนเนี่ยแสดงว่าจุดข้างล่างหายไป ผ่านจุดใส่จุดนะครับ แล้วค่อยชักศูนย์ลงมาครับ อ่า ศูนย์ลงมา เพราะฉะนั้นกลายเป็น สิบเจ็ด ไปหารจาก สิบเอ็ด เป็นหาร หนึ่งร้อยสิบ ครับ หนึ่งร้อยสิบ อ่า เราก็มาหารในกระดาษทด สุ่ม สุ่มหาตัวที่หารใกล้เคียงนะครับ สิบเจ็ด คูณ ห้า ดูซิว่าใกล้เคียง หนึ่งร้อยสิบ ไหม เจ็ดห้าสามสิบห้า ใส่ห้าทดสาม เจ็ดหนึ่งเป็น อ่า ห้าหนึ่งเป็นห้า บวกตัวทดสามเป็นแปดสิบห้า ยังไม่ใกล้เคียง ลอง สิบเจ็ด คูณ อ่ะคูณเจ็ดดูคูณหกอ่ะคูณหก สิบเจ็ดคูณหก เจ็ดหกเท่าไหร่ครับสี่สิบสองใส่สองทดสี่ ถูกไหมครับ หกคูณหนึ่งได้หกบวกตัวทดอีกสี่เป็นสิบ อันนี้ติดไว้ก่อนนะลองดูอีกตัวหนึ่งดิสิบเจ็ดคูณเจ็ดดูนะครับจากห้าไปหกไปเจ็ดดู สิบเจ็ดคูณเจ็ด เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้าใส่เก้าทดสี่ เจ็ด หนึ่งเป็นเจ็ดบวกตัวทดอีกสี่เป็นสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสิบเก้ามันเลยนะครับมันเลยแสดงว่าใช้ไม่ได้ตัวนี้ตัดทิ้งตัวนี้ใช้ได้ใกล้เคียงสุดแล้วไม่เลย อันนี้ตัดทิ้งนะมันเลย แสดงว่าสิบเจ็ดคูณหกนะครับใกล้เคียงสุดแล้วได้หนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยสิบลบหนึ่งร้อยสองได้ได้แปดครับ จากนั้นชักห้าลงมา ชักห้าลงมา โอเคเนาะ ต่อไปสิบเจ็ดไปหารแปดสิบห้าครับ สิบเจ็ดไปหารแปดสิบห้า สิบเจ็ดคูณอะไรได้แปดสิบห้า เราเคยคูณไว้แล้วไงสิบเจ็ดคูณอะไรได้แปดสิบห้าครับ นี่นี่นี่เห็นไหมนี่ เห็นอะไรไหมนี่ เห็นไหมครับสิบเจ็ดคูณอะไรครับ สิบเจ็ดคูณห้าได้แปดสิบห้าแสดงว่าสิบเจ็ดไปหารแปดสิบห้าได้ ได้ห้า เพราะว่าห้า สิบเจ็ดไปหารแปดสิบห้าได้ห้านะครับเพราะว่าห้าคูณสิบเจ็ดได้แปดสิบห้า ลบกันได้ได้ศูนย์นะครับ ลบกันได้ศูนย์ โอเคเนาะ ศูนย์นี่คืออะไรคำตอบไหมไม่ใช่นะครับคำตอบเราอยู่ไหน นี่คำตอบเราอยู่บนนี้ คำตอบเราคือ ศูนย์อ่าศูนย์สองแบบนี้เนี่ยเลขศูนย์อยู่ข้างหน้าตัวเลขแบบนี้เนี่ยเขาตัดทิ้งครับ ตัดทิ้งไม่ต้องเอามา เดี๋ยวขอไฮไลท์ใหม่ เลขศูนย์อยู่ข้างหน้าแบบนี้เขาไม่ต้องเอามานะครับ หน้าตัวเลขแบบนี้ ที่ไม่ได้อยู่ระหว่างนะอยู่ข้างหน้าแบบนี้ตัดทิ้งไปเลย คำตอบของเราก็คือ สองจุดหกห้า อ่า สองจุดหกห้า อ่าไฮไลท์ไว้ด้วยนะครับคำตอบคือ สองจุดหกห้า อ่าวิธีการตรวจคำตอบว่าเราทำถูกไหมในการหารนะครับ เราก็ไปดู ในส่วนของข้อที่หนึ่งนะ เขาจะมีวิธีการเช็คคำตอบอยู่ ก็คือตัวตั้งเท่ากับตัวคูณ เอ่อตัวหาร คูณด้วย ผลหารบวกด้วยเศษนะครับ ซึ่งถ้าสองฝั่งฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเท่ากันเนี่ย แสดงว่าค่าที่ได้ก็คือถูกต้องนะครับ เพราะว่าเครื่องหมายเท่ากับคำว่าเท่ากับก็คือฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเท่ากันนะครับผม โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของข้อที่หกเรียบร้อยเนาะ ในส่วนของข้อที่หกอ่ะ ข้อที่นักเรียนจะต้องไปทำมีอยู่สองข้อนะครับสำหรับวันนี้ ก็คือข้อที่ ข้อที่สามครับ แล้วก็ข้อที่ห้าครับ โอเคนะครับ สองข้อทำให้ได้นะครับ มันจะได้ฝึกเราในการทำ สำหรับวันนี้นะครับ ขอจบการเรียนการสอนแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ